มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทนายเดชา พลตำรวจตรีวิชัยเปิดพิรุธลุงพลจากวงในคำให้การค่ะ จากกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะคะ ที่เสียชีวิตบริเวณป่าภูเหล็กไฟ ที่บ้านกกอกหมู่ที่สองตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ขณะนี้ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายเนื่องจากหลักฐานไม่ครบถ้วนนะคะ มีเพียงแต่ผลตรวจของ ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องสงสัยตอนนี้ออกแล้วค่ะ หลังตำรวจนะคะ เก็บเส้นบางอย่างใกล้จุดพบศพน้องชมพู่ลักษณะคล้ายเส้นผมหรือว่าเส้นขน แต่ตำรวจไม่สามารถเปิดเผยได้ และไม่แน่ชัดนะคะ ว่าผลการตรวจนี้จะสามารถนำไปสู่การออกหมายจับได้หรือไม่ค่ะ ขณะนี้นายชัยพลวิภาอายุ สี่สิบสาม ปีลุงของน้องชมพู่ระบุว่า ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจบ้าน ก็ทำให้ตนเกิดความกังวลอย่างมาก และการที่เจ้าหน้าที่มาเก็บ ดี เอ็น เอ ของน้องชมพู่ ตนเชื่อว่าอย่างไรก็ต้องเจอเพราะว่าตนไม่เคยล้างรถ และไม่เคยทำความสะอาดภายในรถค่ะ รวมถึงน้องชมพู่เองเคยอาเจียนใส่รถที่ขอบประตูที่เป็นพื้นกำมะหยี่ ใต้เบาะที่นั่งนะคะ ฝั่งที่นั่งคนขับ โดยอาเจียนใส่ปี หกหนึ่ง ซึ่งตนไม่เคยทำความสะอาดแค่เช็ดเฉยๆ และปล่อยให้แห้งไปเองค่ะ ตนก็ไม่ทราบว่าทำไมตำรวจต้องพุ่งเป้ามาที่ตนเอง ตนมีความกังวลแค่เล็กน้อย แต่ว่านางสาวสมพรภรรยาของตนนั้นมีความกังวล ถึงขั้นกินไม่ได้และนอนไม่หลับ เพราะว่าตนเป็นผู้นำครอบครัว ถ้าไม่มีตนก็ลำบาก และถ้าเจ้าหน้าที่มาระดับนี้แล้วผมก็ไม่มีอะไรจะไปสู้ ซึ่งตนก็น้อยใจแต่ก็ไม่มาก ไม่อยากเก็บเอามาใส่ใจ ล่าสุดนะคะ รายการเรื่องลับมาก ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เปิดใจให้สัมภาษณ์ทนายเดชากิติวิทยานันท์ เจ้าของเพจทนายคลายทุกข์ และพลตำรวจตรีวิชัย สังประภัย หรือว่ารองแต้ม อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคดีของน้องชมพู่ ที่มีตัวละครโผล่เยอะแยะมากมายค่ะ ตอนนี้คนทรงออกมาทั้งประเทศแล้วมีผลต่อคดีอย่างไร ทนายเดชาบอกว่าผมว่าทำให้สังคมสับสน เดี๋ยวจะเข้าใจผิดไปว่าการสืบสวนสอบสวนของตำรวจต้องอาศัยไสยศาสตร์ มันไม่มีผลกระทบอะไรต่อคดีหรอก พลตำรวจตรีวิชัยนะคะ บอกว่านอกจากทำให้สับสนแล้วบางทีการไปลงพื้นที่ไปทำลายหลักฐานของคดีด้วย การที่คนทรงหมอพระไปนั้นหลักๆตำรวจต้องไม่ให้ไปเกี่ยวข้องกับตรงนี้ค่ะ น้ำหนักไปลงที่ลุงพล ทำไมไปลงที่คนคนนี้ พลตำรวจตรีวิชัยต้องเข้าใจว่าตอนเกิดเหตุนะคะ มันไม่มีอะไรเห็นคนร้ายหรือว่าผู้กระทำความผิด เมื่อไม่มีใครเห็นก็ต้องหาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นหลัก ทีนี้เราก็มาวิเคราะห์คดีว่าเด็กชมพู่อายุสามขวบนั้นเข้าไปตรงจุดนั้นได้อย่างไรมันไกลมาก ดังนั้นต้องมีคนพาไปแล้วใครจะพาชมพู่ไป ถ้าไปกับคนที่ไม่รู้จักเขาร้องอย่างแน่นอนเพราะว่าไม่คุ้นชิน ผมเชื่อว่าคนที่นำชมพู่ไปต้องเป็นคนใกล้ชิด คุ้นเคยรู้จักกับเด็กชมพู่ เขาถึงไปด้วย ถ้าเป็นคนร้ายก็ได้เขาอาจจะเอาของมาล่อลวง อ้างว่าแม่และพ่อให้มารับหรือว่าอุ้มเอามือปิดปากพาไป แต่ถามว่าถ้าคนร้ายมาในหมู่บ้าน ถ้าใครแปลกๆ ต่างจังหวัดจะเห็นแปลกหน้ามา เขาจะรู้เลย ผมเชื่อว่าคนอุ้มไปน่าจะเป็นคนใกล้ชิดคุ้นเคย เป็นคนที่ชินกลิ่นกัน รู้จักกันน้องชมพู่ถึงไป ลุงพลบอกว่าช่วงเที่ยงเขาขับรถไปส่งพระ ทนายเดชาบอกว่า เขาอ้างสถานที่อยู่ แต่ที่ทราบลึกๆมาเขาไปพบกับพนักงานสอบสวนหลายครั้งและพูดไม่ค่อยจะเหมือนกัน ที่ผมทราบจากวงในนะ ให้การไม่เหมือนกัน ถ้าบอกว่าไปขับรถอะไร แต่พอตำรวจเรียกไปให้การต้องมีการพาดพิงถึงบุคคลอื่น สอบไปสอบมามันก็เลยไม่ใช่ พอไม่ใช่ก็มีพิรุธ ก็เลยเรียกหลายครั้ง เขามีพิรุธมากที่สุดเพราะว่าเขาพูดไม่เหมือนกัน อีกคนนะ สมคิดเพิ่งออกจากคุกบอกไม่เคยรู้จัก ไม่เคยเล่นกับชมพู่ ลุงพลบอกว่าชมพู่เคยเจอและกลัวด้วยค่ะ ขณะเดียวกันก็มีอะไรมายืนยันชัดเจนเรื่องของไทม์ไลน์ได้ค่ะ ก็สงสัยแต่อย่างที่บอก เอาเขามาเข้าคุกหรือว่าเอาผิดก็ต้องมีหลักฐาน ถ้าไม่มีถึงแม้จะรู้ว่าเป็นเขาทำ มันก็ทำอะไรเขาไม่ได้ คดีนี้ความเห็นส่วนตัว ผมคิดว่าตำรวจน่าจะพอรู้ว่าเป็นใคร แต่มันไม่มีหลักฐานไง พลตำรวจตรีวิชัยบอกว่าผมถามว่าตอนน้องชมพู่เสียชีวิต เรารู้เวลาแน่นอนหรือเปล่า อยากคาดว่าชมพู่ตาย สิบสองนาฬิกา รู้ได้อย่างไรว่าชมพู่ตาย สิบสองนาฬิกา ต้องหาหลักฐาน ดี เอ็น เอ หรือว่าหลักฐานที่ใครสามารถยืนยันได้ว่า ในช่วงก่อนเกิดเหตุคนนี้ไปอยู่ใกล้ชิดชมพู่ แล้วก็ชมพู่หายไปประกอบกับ ดี เอ็น เอ อีกด้วย ล่วงละเมิดก็ดี รอยแผลอะไรต่างๆก็ดี ปรากฏว่าตำรวจรอบแรกไม่เจออะไร ญาติติดใจสงสัยขอให้ตรวจรอบสอง ในเชิงกฎหมาย ญาติขอให้ตรวจรอบสองได้ไหม ทนายเดชาบอกว่าเป็นสิทธิ์ครับ ผ่าสองสามครั้งก็มีตั้งหลายคดี ไม่ว่าจะคดีของน้องหญิง คดีนายห้างทองก็เยอะแยะเป็นสิทธิ์ ตำรวจเองก็ต้องทำเพราะว่าเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน ซึ่งหลายคนไม่ทราบว่าพนักงานสอบสวนมีหน้าที่สองอย่างก็คือ หนึ่ง พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหา กับพิสูจน์ความผิดของผู้ต้องหา ฉะนั้นต้องทำ ถ้าไม่ทำสังคมก็ต้องสงสัย ลูกเขาตายไปคนหนึ่งตรวจอะไรไม่เจอเลยหรือ รอบสองเจอบาดแผลบริเวณอวัยวะเพศ เจอร่องรอยถูกทำร้าย เขาเอาของเหลวในช่องคลอดไปหาเชื้ออสุจิ เอาชิ้นเนื้อไปตรวจดูเพื่อว่ามีการวางยาอะไรต่างๆไหม รอบแรกไม่เจอ แต่ว่ารอบสองเจอ จะมีผลต่อตำรวจยังไงไหม พลตำรวจตรีวิชัยบอกว่าผมเชื่อว่าตอนนี้ตำรวจทิ้งน้ำหนักมาที่ต้องสงสัยอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าน่าจะใช่ แต่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะยังไม่เจอ ขอขอบคุณที่มาจากเรื่องลับมากค่ะ และขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ